สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องน่าสนใจจากของพระอาจารย์ต้นจารุวณโณ ภิกขุค่ะ ดูแล้วเป็นเทคนิคที่เน้นเรื่องการรับรู้ร่างกายแบบเป็นขั้นเป็นตอนเลยนะคะ ดูเหมือนจะเอ่อเข้าใจง่ายดี
ครับ ใช่เลยครับ แล้วจุดที่ผมว่าน่าสนใจมากที่พระอาจารย์ท่านเน้นมาก ๆ เลยในวิดีโอนี้ก็คือ เป้าหมายหลักจริงๆอะครับ มันไม่ใช่การแบบพยายามบังคับให้จิตสงบทันทีอะไรแบบนั้น แต่เป็นการค่อยๆ สร้างเอ่อสติขึ้นมาก่อน หรือความรู้สึกตัวนี่แหละครับ ผ่านการสังเกตความรู้สึกต่างๆ ในร่างกายไปเรื่อยๆครับผม ซึ่งการมีสติตรงนี้แหละครับ มันจะเป็นเหมือนฐานสำคัญที่จะนำไปสู่ความสงบหรือสมาธิได้เองทีหลัง
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่ท่าทางก่อนเลยไหมคะ ในวิดีโอท่านแนะนำว่าให้นั่งท่าที่สบายที่สุดจริง ๆ เนาะ ไม่ต้องแบบขัดสมาธิเพชรอะไรเลย แค่เรียกว่าคูบัลลังก์คือม้วนขาเข้ามาธรรมดาธรรมดา หรือจะนั่งเก้าอี้ก็ได้ ขอแค่เอ่อหลังตรงนิดหน่อยแต่ให้สบายตัว
ครับ ความสบายทางกายสำคัญมาก
แล้วมือล่ะคะ
ก็หลับตาเบาๆครับ
อือหือ ค่ะ
ทีนี้ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ตามที่วิดีโอแนะนำคือสร้างฐานสติก่อน ให้เริ่มจากเอ่อการระลึกรู้นะครับ ไม่ใช่การคิดนะ แต่เป็นการรู้สึกจริง ๆ รู้สึกถึงตรงที่ก้นเราสัมผัสกับพื้นหรือเก้าอี้
อ๋อ เน้นที่ความรู้สึกสัมผัส
ใช่ครับ เพราะมันเป็นจุดที่เอ่อรับรู้ได้ง่าย ชัดเจนสุดตอนนั้น มันช่วยดึงความสนใจกลับมาได้ง่ายครับ ก็พยายามรักษาการรับรู้ตรงนี้ไว้เรื่อยๆ ก่อน
แล้วถ้ามีความคิดอื่นเข้ามาล่ะคะ แบบความคิดฟุ้งซ่าน
ไม่ต้องกังวลเลยครับ วิดีโอท่านบอกว่า ปล่อยให้คิดไป หน้าที่หลักคือกลับมารู้สึกตัวที่ก้น
อ๋อ กลับมาที่ฐาน โอเคค่ะ แล้วเห็นมีพูดเรื่องผ่อนคลายด้วย ควบคู่กันไป คือระหว่างที่รับรู้ที่ก้นก็ให้สำรวจร่างกายไปด้วยว่าเกร็งตรงไหนไหม เช่นมือ แขน ไหล่ คอ หรือเผลอขมวดคิ้วอะไรแบบนี้ ถ้าเจอให้คลายออกเลย ทำไมต้องคลายขนาดนั้นคะ
ครับคือความเกร็งทางกายเนี่ยมันอ่ามันสะท้อนความตึงเครียดในใจได้ พอเราเกร็งโดยไม่รู้ตัว มันจะไปขวางการรับรู้ตามธรรมชาติทำให้สติมันไม่ค่อยต่อเนื่อง หรือรู้สึกว่าต้องพยายามมีสติเกินไป
อืม ค่ะ
วิดีโอเลยเน้นว่าการระลึกรู้ที่ดีมันต้องมาพร้อมกับความรู้สึกผ่อนคลาย สบายๆ ไม่ใช่การไปเพ่งจ้องจนเครียด การคลายความเกร็งก็เลยเหมือนเปิดทางให้สติมันทำงานง่ายขึ้นครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ พอเราผ่อนคลายรับรู้ที่ก้นได้ต่อเนื่องประมาณนึงแล้ว ขั้นต่อไปคือขยายการรับรู้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ขั้นที่ สอง คือค่อยๆ ขยายการรับรู้มาที่ความรู้สึกของขาทั้งสองข้าง ที่วางทับกันหรือวางบนพื้นก็ตามท่านั่งของเราเลย ให้รับรู้การสัมผัส การกดทับ หรือความรู้สึกอื่น ๆ ที่มันมีอยู่จริงตรงนั้น
ไม่ใช่จินตนาการภาพขา แต่เป็นการรู้สึกที่ขาจริง
ใช่เลยครับ แล้วที่สำคัญคือ ตอนที่รับรู้ที่ขาเนี่ย ก็ยังต้องพยายามรักษาการรับรู้ที่ก้นให้ด้วย
ๆ อ๋อ ต้องรู้สองจุดพร้อมกัน
ครับ ถ้าทำได้แสดงว่าสติเริ่มมีกำลัง เริ่มมั่นคงขึ้น แต่ถ้ารู้สึกว่าเออรู้ที่ขาแล้ว ลืมที่ก้น หรือว่ามันหายไปหมดเลย ก็ไม่ต้องตกใจครับ วิดีโอแนะนำให้กลับไปเริ่มที่ฐานก่อนเลย คือรับรู้ที่ก้นให้ชัดๆ แล้วค่อยลองขยายมาที่ขาใหม่
เป็นการฝึกที่ค่อยเป็นค่อยไปจริง ๆ นะคะ ไม่รีบร้อน แล้วขั้นตอนที่ สาม ก็คือขยายไปที่มือ
ใช่ครับ พอก้นกับขาเริ่มรู้สึกว่ารับรู้ได้ค่อนข้างต่อเนื่องพร้อมกันแล้ว ก็ให้ลองเลื่อนการรับรู้มาที่ความรู้สึกของมือทั้งสองข้าง ที่วางซ้อนกันบนตัก รู้สึกถึงการสัมผัสระหว่างมือสองข้าง หรือมือกับตักตามจริงเลยครับ ตอนนี้ก็จะมีจุดรับรู้หลักๆ สาม จุด คือก้น ขา แล้วก็มือ
ต้องพยายามประคองทั้ง สาม จุดนี้ไว้
ครับผม พร้อมกับคอยเช็คความผ่อนคลายทั่วตัวอยู่เรื่อยๆ นะครับ อย่าเผลอเกรงส่วนไหนเพื่อจะพยายามไปรู้จุดอื่น
พอฟังดูแล้วหลักการสำคัญจริง ๆ ที่วิดีโอพยายามจะสื่อก็คือ เป้าหมายคือการสร้างสติเนอะคือความระลึกรู้ตัว ไม่ใช่การไปหาความสงบโดยตรง สงบหรือไม่สงบนี่อาจจะเป็นผลที่ตามมาทีหลัง
ท่านสอนว่า นั่งก็รู้ชัดว่านั่ง คือสติมันต้องมาคู่กับสัมปชัญญะ ความรู้ตัวทั่วพร้อมในสิ่งที่กำลังทำอยู่
อือหือ
นี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมวิดีโอถึงบอกว่า ถ้าปวดขามากๆ จนทนไม่ไหว ก็ให้รู้ว่าปวด แล้วค่อยๆ ขยับเปลี่ยนท่าได้ ไม่ต้องฝืนทรมาน
อ๋อ ไม่ต้องทน
ครับ เพราะการฝืนมันจะทำให้ใจเราไปจ่อกับความปวดจนเสียสติไป หรือถ้าความคิดมันฟุ้งมากๆ ก็ไม่เป็นไรครับ แค่รู้ตัว แล้วดึงกลับมาที่ฐาน คือที่ก้นเป็นหลักไว้ก่อน
แล้วเรื่องการฝึกฝนล่ะคะ ท่านแนะนำยังไงบ้าง
วิดีโอแนะนำให้ลองฝึกวันละสัก สิบ นาทีครับ ซึ่งก็เป็นเวลาที่ไม่มากไม่น้อยไปกำลังดีสำหรับผู้เริ่มต้น สิ่งสำคัญคืออยากให้มองว่าเป็นการเรียนรู้ เป็นการพัฒนาตัวเองนะครับ ไม่ใช่การสอบ
ไม่มีสำเร็จไม่มีล้มเหลว
ใช่ครับ มีแต่การฝึกไปเรื่อยๆ ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าเวลาในแต่ละครั้งครับ ฝึกบ่อยๆ เดี๋ยวการรับรู้มันจะชัดเจน ต่อเนื่อง ง่ายขึ้นเอง บางทีพอสติเริ่มดีขึ้น อาจจะไปรับรู้ลมหายใจได้เองก็ได้ โดยไม่ต้องไปจงใจเลย
อ๋อ เป็นผลพลอยได้
ครับ แต่นั่นเป็นเรื่องอนาคต ให้เน้นสร้างฐาน สาม จุดนี้ ก้น ขา มือ ให้มันมั่นคงก่อน ตามแนวทางนี้ครับ
สรุปก็คือ การฝึกตามวิดีโอนี้เน้นสร้างฐานสติผ่าน สาม ขั้นตอนหลักๆ เลยคือ รับรู้ที่ก้น ขยายไปขา แล้วก็ไปที่มือ แล้วก็ต้องคอยสำรวจคอยคลายความเกร็งตลอดเวลา เป็นวิธีที่ดูเป็นรูปธรรมดีนะคะ จับต้องง่ายดีสำหรับคนเพิ่งเริ่ม
ใช่ครับ แล้วมันเป็นมากกว่าแค่นั่งเฉยๆจริง ๆ นะครับ มันคือการฝึกให้ใจเราได้อยู่กับปัจจุบัน โดยอาศัยกายเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวไว้ เป็นการฝึกความรู้สึกตัวให้มั่นคงอยู่กับความเป็นจริงทางกายภาพ
อือฮึ
ค่อยส่งผลต่อการรับรู้สิ่งต่างๆ หรือประสบการณ์ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง นะครับ การมีสติรู้ตัวอยู่เสมอนี่ก็นับเป็นบุญเป็นกุศลอย่างหนึ่งเลย ดีกว่าปล่อยใจลอยๆ ไปตามอารมณ์ความคิดปรุงแต่งต่างๆ โดยไม่รู้ตัวเลยครับ